อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ อยากพามารับประทานอาหารจีนจานด่วน เมนูโปรดปรานของทุกคน ชื่อร้านว่า Chin Chin เมนูแรกแนะนำปีกไก่ยัดไส้ย่างเตาถ่านมี 3 รสชาติ ทั้งหม่าล่า ชาซิ่ว Japanese Terrace ตามด้วยเนื้อตุ๋นหม้อดิน เนื้อน่องลายตุ๋น 8 ชั่วโมง สูตรฮ่องกง มาถึงสิงคโปร์กันบ้าง เป็นบักกุเต๋กระดูกซี่โครงมาทั้งแผง ตุ๋นแบบน้ำใส หอมด้วยกระเทียม พริกไทย ผัดหมี่ฮ่องกง เลือกได้จะเป็นกุ้ง หมูแดง หรือเจ เส้นหนึบมาก เล่นไฟได้เก่งจริง ๆ ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ อยากจะพามารับประทานอาหารรวม Chinese เป็นการรวมอาหารจีนยอดนิยมอยู่ที่เดียวกัน ชื่อว่า Chin Chin อยู่สุขุมวิท 33/1 เรามาคุยกับเจ้าของร้านค่ะ คุณทิพวรรณลีนบรรจงพี่เล็กสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เล็กขา Chin Chin คือร้านอาหารจีนแบบไหน
ของเราเป็นจีนที่รวมทุกสัญชาติเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฮ่องกง
ค่ะ
มาเก๊า สิงคโปร์ แล้วก็จีนไต้หวันค่ะ
ค่ะจีนที่หนึ่งอะไรจ๊ะ
ปีกไก่ยัดไส้ค่ะ
ค่ะ
เป็นปีกไซส์ใหญ่พิเศษ เลาะกระดูกยัดไส้ด้วยข้าวเหนียว ซึ่งเราใช้เขี้ยวงูชนิดพิเศษ ใส่ด้วยข้าวโพดและเห็ดหอม แล้วนำไปอบและย่างด้วยเตาถ่าน รสแรกคือรส Japanese Tare รสที่ 2 คือชาซิ่ว และรสที่
ชาซิ่ว
3 คือหม่าล่า
อันนี้เป็นของไต้หวันเหรอคะ
ไต้หวันค่ะ
ต่อจากไต้หวันไปข้าวหน้าไก่ชะโคค่ะ
อันนี้ต่อยอดมาจากตัวปีกไก่นะคะ คือถ้าคนไม่ชอบทานปีกก็จะมาทานเป็นลักษณะแยกออกมาเป็นข้าวกับสะโพกไก่
ค่ะ มาอีกหนึ่งจาน
เป็นสไตล์ฮ่องกงนะคะ
ฮ่องกง
เนื้อตุ๋นหม้อดินเราใช้เนื้อนะคะ ชนิดพิเศษเป็นน่องลาย คือลายที่แทรกด้วยเอ็น ตุ๋นโดยใช้เครื่องผสมวัตถุดิบทั้งหลายจากฮ่องกง ใช้เวลาตุ๋น 6-8 ชั่วโมงจนเนื้อนุ่ม และยังมีความกรุบๆของเอ็นอยู่ข้างใน
ทานแล้วก็จะหนึบหนึบกรึบกรึบ
ใช่ค่ะ
อร่อยทุกคำอ้าวต่อจากนั้นมาสิงคโปร์กันมั่งสิจ๊ะ
ปากุเตนี่เป็นสไตล์น้ำใสเผ็ดพริกไทยและหอมกระเทียมนะคะ ใช้ซี่โครงเป็นแผงและหั่นครึ่ง ใช้เวลาตุ๋น 3-4 ชั่วโมงจนซี่โครงนุ่ม ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆและปาท่องโก๋ค่ะ
สุดท้ายมา
บะหมี่ฮ่องกงนะคะ เส้นเหนียวนุ่ม เรามี 3 ช้อยให้เลือกนะคะ ผัดหมี่ฮ่องกงกุ้ง ผัดหมี่ฮ่องกงหมูแดง หรือผัดหมี่ฮ่องกงเจค่ะ จุดเด่นคือหอมกระทะค่ะ
ใช่หอมมากเลยหรีดบอกเลยว่านี่เส้นดีมากผัดอันนี้นะคะต้องยกนิ้วให้กับเชฟจริงๆหรีดต้องขอการันตีให้ Chin Chin สุขุมวิท 33/1 เป็นอร่อย เลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Chin Chin ตั้งอยู่ที่ซอยสุขุมวิท 33/1 เข้าซอย 50 เมตร ร้านอยู่ซ้ายมือ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
วันนี้ Chin Chin ของเรามีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า AIS บ้างคะพี่เล็ก
สำหรับลูกค้า AIS รับส่วนลด 10% เมื่อรับประทานที่ร้านสั่งกลับบ้าน หรือแม้กระทั่ง Delivery ผ่านทางร้านนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ
เรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังต้องกินค่ะ